สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ ต่ออีกพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้บ่มีเวลา มีแต่ยากเวียก หัวเป็นปิ่นอยู่ มื้อนี้มาต่ออีกพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่เดิกลุกยังเช้า ลุกยังเข้า แต่งอยู่คั่วกินใส่บาตรจ้า <laughs> สาวบัวไลว่าเขียนเอาว่าซั่น ใส่บาตร แต่งพาข้าวเก้าพา แล้วก็เฮ็ดอาหารเสริมพาข้าวอีก เพราะว่าย้านมันบ่พอเอื้อยบ่พอน้อง อุ่นแล้วเด้ นางข้าวปุ้นอุ่นแล้ว ข้าวปุ้นยังบ่ได้เอาลงมา เออ อุ่นแล้วเด้ ทางนี้กิน สุเพิ่นแล้วเวียกแล้ว แล้วเวียกแล้วงานแล้ว สุเพิ่นก็กิน
เอาใส่ถุงยางอันนั้นอ่อน อ่อน ใส่ถุงยางที่ห้องเห็ดว่านี่นะ ใส่
แผนกนี่ปิ้งหมากเล็บไม้ ล้างหมากเล็บไม้ แม่น เว้าต่างหาก ลอกต่างหาก
บาท 2,000 บาทนึง
หม้อแกงน่ะยังบ่ได้เอามาอุ่นเลยนะ หม้อแกงใหญ่ยังบ่ได้เอามาอุ่นนะ ไปหามาหน่อย ข้างยังบ่ได้มีไฟ หม้อแกงใหญ่อันนั้นหาได้ เออ เออ เอามาอุ่นโลด
มีบ่หม้อแกงใหญ่
นี่หม้อแกงใหญ่ก็มีนี่ เอามาโลด หม้อแกงอยู่เทิงก็เอาลงมาโลดมาอุ่น สิแพ็คคักแน่บ่ ใส่ถ้วย ถ้วยน้อยละวะ เออ เออ อุ่นแล้วก็เอาอันขึ้นไป นั่นๆๆ หม้อแกงใหญ่นะ หามาลงนี่แน่นี่
มันแม่นบ่หม้อแกง
โอ้ย ก็แม่น แกงก็มี ต้มเลือดก็มี เขาเอาลงหั่น ตัวเองนี่อันน่ะไว้วานนี่ เออ ท้องเลือด มีทั้งแกง มีทั้งเลือด บ่ เอาใส่ตัวนี้ บ่ เขาเจ้าอัดคักแน่ ห่าน นั่นแหละ นึ่งข้าว พอสวยแล้วตอนนี้นะ
ซิมรู้สึกใหม่นี่จางมันเค็ม มันพอดี มันพอดีแล้วก็สิยา มันจางใส่รสดีต่อ สบายดีพี่น้อง กำลังกิน
สิซีมเด้นี่
จางใส่รสดี
พอดี
นี่แหละ ซ้ำมา
บีบมะนาวลงหน่อยเด้อ
ลวกบ่แล้วสักครู่น่ะ
ลวกสองถุง ยังถุงเดียว
จานมาดู
ถ้าลวกซะดู หั้นเด้นี่
ตายก็ตายแต่ผู้เดียว
หายเอาเบิดแล้ว
มา มา
กระซ้ำมาถอกอันนี้
ซ้ำห้ามทำมันก็ใช้ส
อย่าบอกนะ หากะมา มาน่ะก็ได้เวียกโลดนี่ กะอย่ามาสวยดีกว่าบ่มาแล้ว
ร้อนจำเป็นยังมี
ไปละ
มันเป็นยังอีร้อน
มื้อแลงมาอันหิวนอนต่ออีกแล้วเฮาน่ะ
เ
หมู่เมือแล้วก็เงียบเหงาอีกแล้ว มานอนอีกแล้วนี่น่ะ จนเย็นหมดแล้ว อาทิตย์หนึ่งสิบ่เย็นบ่ อ้าว อาทิตย์หนึ่งสิบ่เรื่องบ่
ไปใช้มา ล้างเยอะ
ถ้าใส่ข้าว นี่ๆ เบิ่ง เอาสิเอาน้ำใส่ล้างก่อน สิบ่ได้ขึ้นไปรวม
ไปหม้อไปงาน ไปหม้อไปงาน
ก็นี่หัวนี้ได้แล้ว เอ้า ยังเต้นดองๆ อยู่ นั่นหัวน่ะ เอาไปเลย <laughs> เอาของเพิ่นเต้นเนาะ มาถ่ายเอาแล้ว <laughs> เต้นก็เต้นงามกะด้อกะเดี้ย ข้าพเจ้าน่ะบ่ได้มีหยังดอกพี่น้อง แผนกต้มสาคู กะถ่าหม้อสาคูฟด แม่น สองอีหลี หึ วานนี้แล้วแล้วก็แล้ว มื้อนี้น่ะบ่แล้ว เป็นตาสิแซ่บเนาะ บีบมะนาวใส่จักหน่อยหนึ่ง แฮงคัก ข้าวหม้อสิต้มสักครู่ ข้าพเจ้าสิต้มเองจ้ะ แต่ตัวหนึ่งน่ะบ่ฮู้ เฮ็ดหยัง หัวปลาบ่ ทอด หัวปลาละทอดเอา ใส่ผักขาวบ่
บ่มีน้ำมัน เอาอันนี้ มีน้ำหม้อนั่น หาหม้อนั่นต้มน้ำปลาแดกนั่น
หาเด้ นี่ต้มหยังซะนี่ นี่หม้อตัวนี้ บ่ ตัวนี้ น้ำตาล
ตัวนี้เด้อ ตัวนี้ก็คั่วใส่แล้วก็ลาบใส่ลาบขาว
แม่สลูเพิ่นนี่นะ อ้าว บ่แม่นแม่สลูได้เนาะ
แม่น
ผู้สาวเลย <laughs> มาตั้งแต่มื้อนั้น
มันนำหาผัวบ่
จนฮอดมื้อนี้
ผัวหาย
มาตามหาผัว ผัวบ่เมือ
เฮ็ดเวียก โอ้ย มาสวยแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ มื้อเริ่มต้น
ตีกันอีหลีเนาะ เฮานี่แหละสิเป็น
ยังบ่ได้เมือ มื้อเช้านี่ก็ลุกแต่ 2 โมง
เป็นบ้า มึงรู้จัก
ไผบอกว่าผัวเป็นคนกันสา ผัวก็ตีกันอีหลี เฮาไปโทษแล้วเอา
จักภาษาประกวด ประกวดภาษา
อยู่นำกันปานนี้จักใส่
กันได้ลูกสองคน
หั่น มีผัวแล้วบ่ซะนะ คิดว่ายังผู้สาวซะดอก โอ้ย ลุบแล้วข่อยว่าสิติดต่อให้
มีมื้อน่ะหมอย่องได้มาว่ะ
ผู้บ่าวผู้แพ้วว่าง อีเนี่ยมีซอยอีหยังเนาะน่ะ
แกย่องอีกมาว่ะ
เออ ซอยเลยไม้สุบบ่
ทำไมมึงได้เมียงามจังวะซั่น โอ้ย ดีใจเลยกูจะกินข้าวมาว่ะ
คือบ่ถามเขาเจ้า เขาเจ้าอยากสุบบ่จักเลยไม้น่ะ เออ อยากก้อยหั้นนะ ก้อยก็ซอยน้อยๆ ซอยก้อยบ่ เล็บไม้ซอยก้อยบ่ หรืออันใส่ผ้าขาว
เอามาอุ่นหรือบ่ปี อุ่นแล้วแหละ
อุ่นแล้วเลยดิ หึ จักแล้ว อันเห็นเขาเจ้าอันนั้น หอยก็เป็นนั่นแหละ ก็ก้อยคืออันนี้นี่แหละ แซ่บได้ก้อยนะ เออ ซาอยู่เฮือนดอก ซาอยู่เฮือนมักก้อย เออ ซอยน้อยๆ น้อยใส่ผักบัวหัวหอม หัวสิขอกสิไข่
เอาสำลาบ่ เอาแดงๆ หน่อยบ่ อันนี้นะ บ่เอาสุก
บ่สุกแล้ว พายาคู
ยำหยาบเขาว่า ว่าอย่ามันแดง
เอาแล้วแต่
หยาบไปแล้ว
สิกแล้ว สิกแล้ว ฮอดข้าวสิกแล้ว
สามเทื่อกินข้าวหก ผู้นั้นก็เอาให้ ผู้นี้ก็ให้
ฮะ ก้อยซอยน้อยๆ คันก้อยนะ
หาแนวมาจับหมอ ตองมีแล้วนะ
หึ พี่น้องเอ้ย ผดอวกๆ อวกๆ อยู่ แต่ขะลน คนคั่ว พ่อเจ้ยกำลังสิลาบ ลาบซี้น ลาบขาวเอา ยายเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย ยังอยู่บ่ เออ ทางนี้ก็สิต้มน้ำตาล สิต้มน้ำตาลอันใส่เฮ็ดน้ำหวาน ใส่สาคู
ยังจะบอกเป็นหวัด
<laughs> ย่านฮอดยาบอกเป็นหวัดบาดนี้นะ ยาเกะก็สดกับหนึ่งสองคำมาแล้ว <laughs> บ่ลาอย่าห่างพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง สิไปแต่งจังฮัน ไปแต่งพาข้าวนำเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย สบายดีจ้า